มาบัดนี้เป็นแนวทางของเจ๊นกเอี้ยง คุณนายเอี้ยงครับ แนวทางลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยมื้อนี้เด้อ สิบ พฤศจิกายน เป็นเพียงแค่ทางครับ เจ๊เอี้ยงให้เด่น หก ห้า สามน้อง หก ห้า สาม ครับ ขอให้ท่านโชคดีครับ